สวัสดีฮะ หลังจากได้การลงโทษ แอดมินคิงนะฮะ สภาพเป็นไงนะฮะ สัมภาษณ์หน่อยฮะ
ชิวๆครับ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
มันดีครับ
มันดีเป็นไงบ้างครับ
ต้องหลอนก่อนใช่ไหม มันดีมันดี
รู้สึกเป็นไงบ้าง เมื่อกี้นี้โดนลงโทษ
ชิวๆไม่ผิด
รู้สึกผิดไหม ไม่ผิด มันบอกว่าไม่ผิดนะฮะ มันบอกว่าไม่ผิด
ถ้ายังไม่จบเดี๋ยวแม่งนู่นต้นไม้ต้นนู้น
อ่ะฮะ เดี๋ยวเคลียร์นะฮะ เป็นไงบ้างพี่
ฮะ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวโดนอีก
เดี๋ยวโดนอีกนะฮะ เดี๋ยวโดนอีก ถ้ามันเป็นอีกเดี๋ยวโดนอีกนะฮะ อะไรเมื่อกี้พูดอะไรนะ
โทรมาผมจะไม่รับทุกสายของพี่บาสอะ
แมงงอน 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 กินอีกไหมกินอีกไหม
เรื่อยๆอะ
เออเรื่อยๆ แม่งหมดกลมแล้วบอกเรื่อย
หมดสามเลยสัตว์ ไม่มีให้กินแล้ว
ชิว
ๆ ชิวๆ ชิวๆนะฮะ ชิวๆ เดี๋ยวเพจนี้เป็น part 2นะฮะ เดี๋ยวคอยดูว่า แม่งเครียดแม่งเครียดแม่งดูดบุหรี่แม่งดูดบุหรี่เมื่อกี้ไม่เราจับแม่งดูดบุหรี่
นี่ต่อไปตาใครเนี่ยตากูตากู
เดี๋ยว เหยื่อเราต่อไปนะฮะเหยื่อเราต่อไป
เฮ้ยไม่โดนเนาะกูกลับก่อน
แม่งบอกจะกลับก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
งั้นกูต้องรีบกลับแล้วแหละ
ไอตีไอตีไอตี
เราก็นั่งอยู่นี่นี่
อ๋ออันนี้เด็ก
แต่ตีต่อไปมึงน่าโดนสุดแล้วน่ะ
เฮ้ย
มึงไม่เลื้อนหรอกแต่มึง
เฮ้ยจริงจริง
ไม่ชอบหน้ามึงอะ
เฮ้ยแม่งไม่ชอบหน้ากันแม่งไม่ชอบหน้ากัน
ไม่ชอบหน้ามึงอะไอ้เหี้ย
เออตายหาแล้ว พี่ว่าไงฮะจะลงโทษใครดีฮะถ้าควรตีนะฮะ
เราต่อยกันเลยไอ้เหี้ยกูอยากดู
เอาแล้วไงฮะ แม่งคุกฝุ่นกันอีกแล้ว ตายหาแล้วโอเคฮะเดี๋ยว
ลงเพจบอลนะ
part 2ฮะเดี๋ยว part 2เจอกันฮะ
ไปลงเยอะ
เดี๋ยว part 2เจอกัน โอเคฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ดีเฮีย
แม่งกูตีไงแม่งกูตีไงแม่งกูตีไง เฮ้ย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  Socialcam หน่อยเฮ้ยสวัสดีก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
เรียบร้อยอีกจะไปไหนจะไปไหน
ไปบ้าน
หน้ากากกูหน้ากากกู
ฮะ
หน้ากากกู
อ้าว
อ้าวดูมันดูมันถอดถอดถอด
ของผม
ถอดเนนเนนเนนหนีออกจากวัด ถอดถอด ถอดถอดเนนเนนถอด
อะไรอ่ะ
ถอด เนนถอด
ยืมก่อนดิ
เอ้ยยืมเฮีย ถอดถอดโอเคแว่นกูไปไหน
อ้าว
อ้าว คุยเดี๋ยวตอนนี้ไปหาแว่นก่อนฮะเดี๋ยวไปหาแว่นก่อนหลายบาทหลายบาท เมียซื้อให้อันนี้ฮะ